ครับ สวัสดีครับ คลิปต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่เราสร้าง User เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรานำ User ที่เราสร้างไปเมื่อกี้นะครับ คุณจำได้อยู่ใช่ไหมครับ User ที่สร้างอะไร นะครับอันดับแรกนะครับเรามาดูนะครับ ใส่ User แล้วก็ Password ที่เราตั้งเมื่อกี้ผมใส่ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เสร็จแล้วเข้า Login นะครับอ้อก่อนที่จะไปนะครับ เข้า Login โดยใช้ระบบ SchoolMiss เดิมเหมือนกับแอดมินเดะเลยนะครับ ไม่ต้องไปเว็บไหนนะครับ SchoolMiss ที่เดิม นะครับงั้นเข้าไปครับ เมื่อเสร็จแล้วเห็นไหมครับ หน้าตาต่างกันไหมครับ มันจะเข้ามาในส่วนของ การออกใบรายงานคะแนนปพหกแบบมีคะแนน นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเลือกมีอยู่สองอย่างนะครับ ไปดูที่เมนูหลักครับ เมนูหลักของเรานะครับ นะ ตรงในส่วนของ เมนู เอกสารการศึกษานะครับ จะมีปพหก และปพหกที่มีคะแนนนะครับ ตอนนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วแล้วแต่โรงเรียนจะเลือกนะครับ ตอนนี้ผมขอเข้าไปสู่ส่วนของปพหกที่ไม่มีคะแนนครับ ในส่วนของหัวเมนูก็จะเปลี่ยนเป็นออกใบรายงานคะแนนปพหก แบบไม่มีคะแนนนะครับ ในส่วนนี้จะมีสองส่วนนะครับ คือส่วนของประถมและส่วนของมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ ให้ผู้สามารถเลือกแท็บได้เลยนะครับ เลือกคลิกที่แท็บได้เลยนะครับ ในส่วนของเมนูประถมศึกษานะครับ เรามาดูในส่วนของปีการศึกษานะครับ ตรงไหมนะครับ มีสองเทอมนะครับ ปีหกห้าแล้วก็ปีหกสี่ ตอนนี้ปีการศึกษาหกห้านะครับ ชั้นป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ห้องหนึ่งนะครับจำนวนนักเรียนครับ ตรงไหมนะครับ และจำนวนรายชื่อนะครับ ครบไหมครับ ครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนของการตัดสินผลนะครับ ในเรื่องของคุณลักษณะอันพึงประสงค์ อ่านคิดวิเคราะห์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ และเมนูสุดท้ายคือพิมพ์นะครับ ตัวนี้เนี่ยครับ ก็คือในส่วนของครูประจำวิชา ครูประจำชั้นนะครับ ได้ตัดสินผลคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้ผมให้เลือกเป็นดีเยี่ยมนะครับ เป็นตัวตัวอย่างนะครับ มาได้เลือกในส่วนของป ปปสามก็แล้วกันครับ อ่ะดีเยี่ยมนะครับ ดีเยี่ยมหรือดีนะครับ จากนั้นการคิดวิเคราะห์ครับ เลือกดี กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนครับ ผ่านไหมครับ ผ่านนะครับ ถ้าไม่ผ่านเราก็พิมพ์เพิ่มว่าไม่ผ่านนะครับ จากนั้นเรากดที่ปุ่มพิมพ์ครับ หน้าตาที่จะเห็นในส่วนของการ รายงาน <coughs> ผลคะแนนนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบแบบนี้นะครับ ปพหก นะครับ ตอนนี้ไม่มีคะแนนนะครับ ไม่ได้กรอกครับ ครับ หน้าตาจะเป็นลักษณะนี้ครับ มีชื่อ มีรหัสประจำตัวนักเรียนนะครับ ชั้นห้อง และก็จำนวนโครงสร้างรายวิชาครับ กิจกรรมครับ ผ่านนะครับ ผ่านนะครับ จำนวนผลการเรียน ที่เรียนและที่ได้เท่าไหร่นะครับ จี พี เอ ครับ ได้เท่าไหร่นะครับ และผลการประเมินคุณลักษณะนะครับ ก็ตามที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ ดี ดี และผ่านนะครับ ถ้าใครตั้งเป็นดีเยี่ยม ก็จะขึ้นเป็นดีเยี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลายเซ็นของครูที่ปรึกษานะครับ แล้วก็ผู้บริหารสถานศึกษา แล้วก็ผู้ปกครองนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ได้ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ นะเราก็สั่งพิมพ์ได้เลยครับ นะครับ สั่งเมนูพิมพ์ได้เลยนะครับ เราคลิกที่เครื่องหมายพิมพ์นะครับ นะครับ พอคลิกปั๊บนะครับ เราก็เลือกเครื่องพิมพ์ได้เลยนะครับ ใครจะคลิกเป็น พี ดี เอฟ ไว้ก็ก็ได้นะครับ